หลังจากที่เรามาจาก จ้องแล้วนะครับผมเราเดินมา อีกจุดหนึ่งนะครับผมเราก็จะ มาเจอ ความพิสดารและก็ความอัศจรรย์ ของหินนะครับผม ที่ผมถามคน แถวๆบ้านใหม่ชมพูนี้นะครับเขาก็บอกว่า เขาเรียกว่า เป็นก้อนหิน หีบทองคำนะครับผม อันนี้เป็นหีบทองคำนะครับ เขาบอกว่าแล้วแต่คนจะเรียกนะครับผม แต่ดูลักษณะนะครับผมก็เป็นหินที่แปลกตานะครับผม ก็มีมีต้นไทร ต้นไทรใหญ่เลยนะครับผมนี่อยู่ข้างบนนี่นะครับผม นี่นะครับผม แล้วก็เป็นเป็นแบบหินที่ เหมือนเกล็ดของพญานาคถ้าเราจะเจอได้ เยอะนะครับผมตาม ภูเขานะครับผมตามเขาตาม ภูลังกาหรือภูสิงห์แห่งนี้นะครับผม นี่อันนี้ยิ่งน่าแปลกนะผมยิ่งน่าแปลกและยิ่งน่าอัศจรรย์นะครับผม ดูดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับนี่คือความแปลกใหม่นะครับผม นี่ครับตรงนี้ที่เป็น ที่เป็น กลมๆนี่นะครับผม ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมคิดว่าอย่างไรครับผม หรือว่าเป็นเหมือนพญานาค ขดตัวใช่ไหมครับ อ่าผมก็อยากให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้ดูนะครับผม ผมจะ ให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้ รับดูรับชม แบบ ใกล้ชิดนะครับผม อันนี้ก่อนที่จะขึ้นไปนะครับผม ก็ มีคนมาเที่ยว ดูแล้วก็มาเที่ยวชมเยอะนะครับ ก็ ชาวบ้านก็รวมตัวกันก็มาสร้างที่บันไดนะครับผมขึ้นไปนะครับผม ก็เป็นหินที่แปลกตานะครับผม แล้วผมอยากให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมดูนะครับผมอันนี้คือต้นไทรหรือต้นไทรนะครับผม คิดดูว่า ต้นไทรหรือต้นไทรนี้เป็นต้นไม้มงคลนะครับผม แล้วก็มี สิ่ง แปลกประหลาดอย่างหินที่มีเหมือนเกล็ดของพญานาคนะครับผม ที่มาอยู่ จุดตรงนี้นะครับผม ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับผมและก็เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์นะครับผม ดูดูดีๆนะครับผมฟังให้เต็มหูดูให้เต็มตานะครับผม นี่นะครับผมตรงจุด ตรงที่มีต้นไทรนะครับผม แล้วก็นี่นะครับผมคือ จุดที่ เป็นเหมือนเกล็ดของพญานาคนะครับผม โอ้น่าทึ่งมากนะครับผม ผมจะให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้ ชมดู ใกล้ๆนะครับผม นี่นะครับผม แล้วเราก็จะมาเดินขึ้นไปข้างบนนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม อันนี้คือ เดี๋ยวผมจะ ค่อยๆถ่ายให้ดูนะครับผม อันนี้จากข้างล่างนะครับผมจากข้างล่าง ก่อนเราจะขึ้นไปข้างบนนะครับผม จากข้างล่าง ก็จะเห็นเป็น เหมือนเกล็ดงูหรือเกล็ดของพญานาคราชเลยนะครับผม โอ้แปลกมากนะครับผมแปลกมาก เดี๋ยวผมจะ เดินไป ให้ชมให้ดูใกล้ๆนะครับผม นี่ก็ อันนี้ก็อีก อีก หินก้อนหนึ่งนะครับผม ก่อนที่จะขึ้นไปในทางเดินนะครับผม ก็จะเป็นอย่างนี้ครับผมมีลักษณะแบบนี้นะครับผม โอ้แปลกมากนะครับผม ก็เหมือนเหมือนเกล็ดของพญานาคนะครับผม นี่นะครับผมดูชัดเจนนะครับผมดูให้ชัดเจนนะครับผม ดูให้ชัดเจนนะครับผม แปลกนะครับผมแปลกมากนะครับผม เป็นหินที่มีความแปลกตามากนะครับ ใช้วิพิจารณญาณในการรับ ดูรับชมนะครับผม เป็นไงครับผม เป็นเหมือนเกล็ดเลยนะครับผม อันนี้อยู่อยู่ตรงที่ขึ้นนะครับผม ตรงที่ขึ้นก็จะมี บันไดเป็นปูนนะครับผม ให้ขึ้นไปนะครับผม ลักษณะดูลักษณะแล้วนะครับผม ก็ เรามาดูตรงนี้นะครับ เรามาดูตรงนี้นะครับผมอันนี้จาก ข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับผม จากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับผม แต่ผมได้ถามชาวบ้านแถวนี้นะครับผมเขาบอกว่า เหมือน เขาเรียกว่า หีบทองคำนะครับผมหินหีบทองคำนะครับผม อาจจะเป็น สมบัติของพญานาคราชหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม ก็จะ ผมก็จะเพนให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ดูขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม อันนี้นะครับผม โอ้แปลกมากนะครับผม เหมือนเหมือนดูอย่างนี้เหมือนพญานาค ขดนะครับผมขดกระหนกนะครับผมหรือ งูตัวใหญ่ขดกระหนกนะครับผม แปลกแล้วก็อัศจรรย์นะครับผม แปลกแล้วก็อัศจรรย์นะครับผม นี่นะครับผมมันจะเหมือน มันจะเหมือน เหมือนตัวงูหรือตัวตัวพญานาคนะครับ ผมก็จะค่อยๆเพนให้ดูนะครับผม จากเริ่มต้น แล้วก็ขึ้นไปนะครับผม แล้วขึ้นไปแล้วก็จะเห็นแล้วก็จะมองเห็นนะครับผม แต่ตรงหินตรงนี้ รู้สึกว่า ดำสนิทเลยนะครับผม ดำสนิทเลยนะครับ ก็ก็คือความแปลกตาของหินนะครับแต่ตัวข้างล่างนี้นะครับผมหินก็จะออกสีแดงๆนะครับผม แต่ข้างบนตรงที่เป็นเหมือนไอ้งูหรือพญานาคครุฑนะครับผม ขดนี่ก็จะเหมือน เป็นสีดำเลยนะครับผมสีดำสนิทเลยนะครับผม เป็นสีดำสนิทเลยนะครับผม นี่ผมก็จะ แผนให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมดูอีกนะครับผม อันนี้คือจุดหนึ่งหรืออีกมุมหนึ่งนะครับผมของ หีบทองคำนะครับผม หินหีบทองหินหีบทองคำนะครับ เดี๋ยวเรามองจากข้างล่างนะครับผม มองจากข้างล่าง แล้วก็ไปข้างบนนะครับผม เราจะมองจากข้างล่างแล้วก็ไปข้างบนนะครับผม ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แปลกมากนะครับผมเป็นเป็นลักษณะหินที่แปลกมากนะครับผม อันนี้คือไฮไลท์ของวันนี้นะครับผม ไฮไลท์ของวันนี้ ก็คือ ความมหัศจรรย์ ของจ้องนะครับผม ที่เขาเรียกว่าจ้องนะครับ แล้วก็หีบ หีบ ทองคำนะครับ เดี๋ยวเราจะ หาวิธีหรือหาทางขึ้นไปตรง จุดที่ อยู่ ใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไป พาไปดูข้างบนนะครับว่า จะเป็นยังไงบ้างนะครับผม เราก็ ก็จะ ไปดูนะครับผม ไปดูให้ชัดเจนนะครับผม แต่ผมถามคนที่บ้านแถวนี้นะครับผมเขาบอกว่า เป็น เป็นหินที่แปลกมากนะครับผม นี่นะครับผม โอ้ เป็นหินที่แปลกมากนะครับผม นี่นะครับผม ตรงภูสิงห์ แห่งนี้นะครับหรือตัวภูสิงห์แห่งนี้นะครับผม มีอสรพิษเยอะนะครับผม ในเขตนี้นะครับบริเวณแถวนี้นะครับผม เราก็ได้เข้ามาสัมผัส กันใกล้ๆแล้วนะครับผม แปลกมากนะครับผม นี่นะครับผม เราได้ขึ้นมาแล้วนะครับ อ๋อ สงสัยตรงนี้จะเป็นถ้ำนะครับผม นี่นะครับเป็นซอกแล้วเข้าไปดูนะครับผม ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ ผมรู้สึกว่าจะเป็นถ้ำนะครับตรงนี้ นี่ครับผม แต่ข้างล่างลงไปอาจจะเป็น จะเป็นโพรงใหญ่หรือจะเป็นถ้ำที่ ลึกมากนะครับ โอ้นี่นะครับผมความอัศจรรย์นะครับผม ที่คนเขาบอกว่าเป็น เป็นหีบทองคำอาจจะใช่นะครับผม หรือเป็นสมบัติของ พระยา นาคราชนะครับผม หรือเรากายทิพย์อาจจะบัง บังตานะครับบังตาผู้คนที่เข้ามา เที่ยวชมนะครับไม่ให้เห็นเป็นทองคำนะครับผม ก็จะเห็นเป็นเป็นลักษณะของหินแบบนี้นะครับผม ใครๆก็จะไม่สามารถดูออกได้นะครับผม มีนะครับผม แถวแถวเขตภาคอีสานนี่มีนะครับผมที่เรากายทิพย์หรือชาวเมืองบางบทนะครับผมที่บังตา ไม่ให้เห็นสถานที่ที่ เขาอยู่ หรือสถานที่ที่เขา ไม่อยาก เปิดเผยนะครับผมเขาก็จะ นิรมิต กำบังเอาไว้นะครับผม กำบังเอาไว้นะครับผม นี่นะครับผมก็เรามาดู ที่เขาเรียกว่า หีบทองคำนะครับผม ผมก็จะให้ดูใกล้ๆนะครับ เป็นหินที่แปลกตามากนะครับผม เป็นหินที่แปลกตามากนะครับผม แล้วก็ดูลักษณะนะครับผม นี่นะครับผม เหมือนไปทุกอย่างเลยนะครับ เหมือนไปทุกอย่างเลยนะครับผมโอ้มีเห็ดด้วยนะครับผม เห็ด เห็ดตุ๊กแกนะครับมันเห็ดตุ๊กแกนะครับผม เห็ดตุ๊กแกนี้เราก็ สามารถกินได้นะครับผมโอ้เยอะเลยนะครับผมเนี่ย ถ้าเก็บไปนี่ก็จะ ได้อยู่นะครับผมได้ สามสี่ถ้วยนะครับ สามสี่ถ้วยนะครับสามสี่ชามนะครับอาจจะได้นะครับผมเพราะข้างล่างก็มีเยอะนะครับผม เห็ดตุ๊กแกนะครับโอ้โหตรงนี้ยิ่งเยอะนะครับผม โอ้เห็ดเยอะมากเลยนะครับผมตรงนี้ โอ้มีเห็ดด้วยนะครับผม อันนี้เราก็ ยังมารับดูรับชมต่อนะครับผม โอ้ นี่นะครับผมเป็นถ้ำจริงๆนะครับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับเป็นถ้ำจริงๆนะครับผม โอ้น่าอัศจรรย์มากนะครับผม นี่นะครับผม เป็นร่องน้ำลงไปเลยนะครับผม แล้วก็จะมีต้นไทรขึ้นนะครับผม ผมอยากให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับดูดูนะครับผม แปลกมากนะครับผม แปลกมากก็เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์นะครับผม นี่นะครับผมพิจารณาดูก้อนหินตรงนี้นะครับผม โอ้น่าอัศจรรย์มากนะครับ นี่ครับถ้ำครับเป็นถ้ำครับ เป็นถ้ำลึกลงไปเลยนะครับผม เราก็จะ ลงไปต่อนะครับผม เราก็จะลงไปแล้วนะครับผม เรามาเที่ยวดูเที่ยวชมกันแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะ ให้ดูใกล้ๆนะครับผม เหมือนมากนะครับผมเหมือนมาก เหมือนเกล็ดของพญานาคมากนะครับ เราจะไปเจอ หินเหมือนเกล็ดพญานาคนี้หลายๆที่นะครับผมอย่างอาทิเช่นนะครับภูลังกาที่ผมเคยไปมานะครับก็เราก็จะเจอ นะครับผมว่าเป็นหินที่มี เกล็ด เหมือนของพญานาคราชนะครับผมเป็นเกล็ดของงูนะครับผม นี่เรามองจาก ตรงช่องเข้าไปนะครับผม โอ้ฟ้าร้องแล้วนะครับผม ฟ้าร้องแล้วโอ้ ฝนจะตกแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะ ก็จะกลับแล้วนะครับ อันนี้ก็ได้คลิปวิดีโอนะครับผม ให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมได้ รับดูรับชม ความแปลกใหม่ ของหิน ที่อยู่บ้านใหม่ชมพูอำเภอศรีวิไลนะครับผมจังหวัดบึงกาฬนะครับผมอันนี้คือความมหัศจรรย์นะครับผม ยังไม่เคยมี ใครเข้ามาเยอะนะครับผมในความรู้สึกของผมนะครับผม ก็ ถ้าใครอยากมานะครับผมก็ มาเที่ยวได้ไม่เที่ยวชมได้นะครับผมที่บ้านใหม่ชมพูนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผม ผมก็ ขอฝากให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับผม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ นะครับผมกดแชร์นะครับผม กดกระดิ่งกดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นคลิปและกำลังใจต่อไปในคลิปข้างหน้าด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ